เมื่อวานนี่ผมเข้ามา ผมก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย อันเหลืองๆ นั่นมันแม่นผือให้มันเข้าเนาะ นั่นซุมเหลียวเห็นอยู่นั่นแหม นายายสนกับนาอ่าว นาอัน
ผู้ไก่
อ่าวหยังบ่ละชื่อลาวนี่
อ้าว ผู้ไก่ลงมาแล้ว
เออ แล้วบัดนี้ เนี่ยแล้วเข้าผมครับ น้ำใกล้มิดด้ามแล้ว โอ้ย แต่สงสารแต่ว่า อีปูก็ยังมีมากัดเข้าอยู่เตียน น้ำขึ้นหลายปานนี้ก็ได้ มึงไง กำลังสิแตกกองาม กำลังสินั่น น้ำมามิดท่วมคันแทบ่ได้ครับนี่ ท่วมเบิดทุกคันแทเลย คันแทคันนั้นก็ท่วม คันแทคันนั้นก็ท่วม มันลวด แต่ว่ามันบ่ทันได้ทันท่วมเข้าซื่อ แต่ว่าไฮ่นี่สิไคกว่าหมู่นี่ เพราะว่าไฮ่นี่ โอ้ ปูคือหลายแต่ว่า
นี่ ฮะ มันไม่อีกแค่
มันอยู่ในรูมันเหรอ
ไม่ มันออกมา
ฮะ นั่นแหละ มาได้บ่ล่ะ รถเอาไก่นั่นนะ มันคือยังขี่ลุยลงมาอยู่ ตกไฮ่นา บ่มีผู้หามขึ้นซอยเด้นี่ เดี๋ยวรถไถมาลากคนนี้นี่ เนี่ยไฮ่นี่ โอ้ วะ มันลูบมดออกจากนี่ให้ปู่ดิ เอามือลูบ เอาออก เออ
รีบเดินไป
น้ำมันท่วม มันก็มาอยู่บนคันแทนี่แหล้ว <laughs> อันมดนะ แม่ง รถข่อยจอดตันทางซ้ำแม่หั่น นั่นละ จอดไว้หม่องเดียวกันนั่นละ คู่ปีนี่ <coughs> บางปีก็ย่างใส่ด่างอยู่เลาะนี่แหล้วครับ นำคันแทนี่แหล้ว ใส่ด่างเอาปลารด เอาปลาเข็ง ใส่เบ็ดปลารดไปซะละ เขากำลังเขียวงาม กำลังแผ่ดี โอ้ย เอาไกล เอารถมอไซค์ผมจอดแอบเขาแล้วก็มาได้ เอาแอบรถมอไซค์ผม แต่ว่าอย่าให้มันลงน้ำเด้อ โอ้ย เกือบมิดครับนี่ ลงไปนี่เกือบแพงเฮียงแอวผมพุ้นนี่ นี่บ่แม่นต่ำๆ นี่ นี่ น้ำนี่ <laughs> โอ้ย เพิ่งเคยพ้อเคยเห็น แต่ว่าก็ยังนี่บ่เบาะดอกหว่า มันบ่มีหม่องยืนพี้ละ ปีก่อน ปีที่ผ่านๆ มา 2-3 ปีนะ เพิ่นเอาลงมาหยัง รถสามล้อแหม อู้ มาอีกแล้ว ฝนก็ได้ ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนเห็นวัดสามณีพ่อว่านี่ พูดอะ ถ้าย้อนสอนมันก็จะดำๆ จังซี่ล่ะ <laughs> เนี่ยสานี่ น้ำปีกายปลาออกเบิดนี่ ผมปล่อยอยู่นี่ ราคามัน 1,800 พุ้นแหล้ว จักปลาหยังแหน่ ปลาดุกปลาหยังเอามาปล่อยมันก็บ่อยู่นี่ อยู่กลางท่งมันออกง่าย มันบ่ได้แอ้ม สาคูมันก็ต่ำ มันออกได้ คันมีฝนตกมามันก็ลงนี่หมด เลยบ่ได้กิน ซื้อ 1,800 พันปลามาปล่อยได้กินปลาขี้เดือดตาเดียว <laughs> จักมันมาไส บ่ได้ปล่อยปลาเดือดเด้ โอ้ บ่ได้ปล่อยปลาสลิดเด้ <laughs> มันมาแต่ไสบ่ อ้าว อีหล่าเอ้ย จักสองสามมื้อ อาทิตย์หนึ่งลงเลยเด้อ น้ำเอ้ย จังใดก็สิเป็นไฮ่เป็นเฮือนเลยเถอะเว้ย สิมีแต่แนวอุปสรรคเลยเถอะเว้ย เฮ็ดนานี่แหม นอกจากค่าปุ๋ยแพง ค่าไถแพง ค่าดำ ค่าหลกกล้าแพงแล้วก็ยังมาสิมาท่วมน้ำตายซ้ำดำแล้วนี่ กูก็ โอ้ย ลาออกจากชาวนาเถอะเลยเว้ย <laughs> ที่เป็นหยังน้อบาดนี้น้อ <laughs> ลาออกจากชาวนาแล้วจะไปเป็นหยังน้อ เจ้าใส่เบ็ดอยู่หม่องใดเอา ใส่นาเฮานี่บ่ คือลงมาแล้วซั่นน่ะ